เขามาจากพรีเมียร์ลีกผมได้เห็นการซ้อมจึงรู้ว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีมากเขาเป็นคนนิสัยดีและพยายามจะเข้าหาเพื่อนๆผมอยากให้เขาปรับตัวในการเข้าหาเพื่อนร่วมทีมให้มากขึ้นและได้ลงสนามให้กับเราด้วย ธนวัฒน์เป็นนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางมีเบสิกแน่นผมรู้สึกว่าเขามีสไตล์การเล่นคล้ายๆกับอันเดรส อินเนสตาและชาบี้ เอร์นันเดสผมรู้สึกมีความหวังที่ได้เขามาร่วมทีม นี่ก็คือคำตอบของโค้ชอากิระ นิชิโนะที่ได้ตอบคำถามนักข่าวนะครับหลังจากที่โดนนักข่าวเนี่ยยิงคำถามมา ซึ่งก่อนหน้าที่จะตอบคำถามนี้นะครับก็ได้มีนักข่าวถามโค้ชนิชิโนะว่าธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้เห็นการซ้อมแล้วดีพอที่จะได้เล่นในฟุตบอลโลกรอบนี้หรือเปล่า ก็นั่นแหละครับคือคำตอบที่โค้ชนิชิโนะได้ตอบคำถามต่อนักข่าวไปแล้วก็จะมีประเด็นตามมาที่ทำให้หลายคนได้พูดถึงนะครับหลังจากที่โค้ชนิชิโนะได้ให้สัมภาษณ์ไปนะครับเพราะว่าการให้สัมภาษณ์และก็การตอบคำถามนักข่าวในเรื่องของธนวัฒน์เนี่ยก็ได้มีพูดถึงชื่อของนักเตะระดับโลก2คนอย่างอันเดรส อิเนียสตาและก็ชาบี้ เฮอร์นันเดสหลังจากที่บทสัมภาษณ์นี้ถูกปล่อยออกมานะครับก็จะมีทั้งคนชอบและก็มีทั้งคนไม่ชอบมีทั้งคนเข้าใจและก็มีทั้งคนที่ไม่เข้าใจนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะเข้าใจนะครับในความหมายที่โค้ชอากิระ นิชิโนะต้องการจะสื่อออกมา ซึ่งคนที่ไม่เข้าใจนะครับก็อาจจะตีความหมายไปในทางเชิงลบซะมากกว่าว่าอยู่ดีๆเนี่ยโค้ชนิชิโนะเอาธนวัฒน์ไปเปรียบกับทางด้านของอิเนียสตาไปเปรียบกับทางด้านของชาบี้ซึ่งจะเป็นการอวยนักเตะใหม่มากเกินไปหรือเปล่าธนวัฒน์มีความเก่งมากขนาดนั้นที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับ2นักเตะอย่างอิเนียสตาและก็ชาบี้ได้เลยหรืออันนี้คือมุมมองสำหรับคนที่ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ถ้าเราดูคำให้สัมภาษณ์จริงๆหรือว่าไปย้อนดูบทความสัมภาษณ์หรือไปย้อนดูคลิปการให้สัมภาษณ์เนี่ย ก็จะตีความได้ประมาณว่าธนวัฒน์เนี่ยมีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับ2นักเตะระดับโลกเท่านั้นเองอาจจะเป็นเรื่องที่ครองบอลเหนียวแน่นเหมือนกันจ่ายบอลแม่นเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่ว่าทางธนวัฒน์จะเก่งถึงระดับเทียบเคียง2นักเตะระดับโลกได้ถึงขนาดนั้นนะครับซึ่งความเป็นจริงเจ้ากันก็ยังเป็นนักเตะที่ยังไม่ได้เก่งถึงขั้นนั้นนะครับยังเป็นนักเตะอายุน้อยที่ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ยังต้องพัฒนาอีกเยอะแต่สิ่งที่โค้ชพูดมานะครับมันก็อาจจะเป็นฟีลลิ่งอาจจะเป็นความรู้สึกที่เวลาเห็นนักเตะแล้วรู้สึกว่ามีความคล้ายคลึงซึ่งความคล้ายนะครับใครๆมันก็เหมือนกันได้ครับใครๆก็คล้ายกันได้แต่ว่าความเก่งเนี่ยมันจะเก่งเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องนึงนะครับและที่สำคัญเท่าที่ผมมองก็คือเป็นการตอบคำถามนักข่าวเวลาที่ถามมาโค้ชก็ต้องตอบไปนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยโค้ชนิชิโนะจะพูดถึงธนวัฒน์เลยว่าเป็นนักเตะจากพรีเมียร์ลีกแล้วก็มีความเก่งเทียบเท่ากับ2นักเตะระดับโลกแต่ที่พูดเรื่องธนวัฒน์ก็คือเป็นเพราะเจ้ากันเป็นนักเตะที่แฟนบอลให้ความสนใจนักข่าวให้ความสนใจ เป็นนักเตะที่มีดีกรีค่อนข้างที่จะไม่ธรรมดาครับมาจากเลสเตอร์ซิตี้มีรายชื่อในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วติดทีมชาติฝรั่งเศสชุด U17 แล้วก็ชุด U19 มาแล้วจะเป็นเรื่องที่แฟนบอลให้ความสนใจเยอะเป็นพิเศษก็ไม่แปลกครับช่วงนี้เนี่ยเราก็อาจจะเห็นข่าวของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะช่องของแอดมินเองนะครับ <laughs> ในเกมอุ่นเครื่องระดับ International A-Match ที่ทีมชาติไทยจะพบกับทีมทาจิกิสถานในวันที่ 29 พฤษภาคมหรือว่าวันนี้นี่เองก็คงจะเป็นวันที่ทางด้านของโค้ชอากิระ นิชิโนะจะได้ส่งมอบตัวธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทย เพราะในเกมการแข่งขันวันนี้นะครับจะเป็นเกมอุ่นเครื่องแบบเป็นทางการของทีมชาติไทยและที่สำคัญก็คือจะเป็นเกมระดับ A-Match ซึ่งจะนับเป็นเกม A-Match ได้ก็คือจะเป็นวันที่ลงแข่งของทีมชาติชุดใหญ่เท่านั้นและถ้าหากวันนี้นะครับทางด้านของโค้ชอากิระ นิชิโนะได้ส่งทางด้านของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรลงเล่นในเกมนัดนี้ไม่ว่าจะนาทีที่เท่าไหร่ก็ตามก็จะนับว่าธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรคือนักเตะทีมชาติไทยโดยสมบูรณ์แบบเขาจะกลายเป็นนักเตะจิ้งจอกในร่างช้างศึกแบบเต็มตัว ถ้าให้ผมเปรียบเทียบเหมือนเรากำลังดูภาพยนตร์เนี่ย feeling อาจจะยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่หน่อยก็จะประมาณพวกนักรบอัศวินนะครับอันนี้เดี๋ยวผมอาจจะดูหนังเยอะไปหน่อยนะ <laughs> ก็จะเป็นเหมือนแบบแต่งตั้งอัศวินคนใหม่อะไรประมาณเนี้ย อารมณ์ก็จะแบบประมาณว่าโค้ชนิชิโนะเดินมาต่อหน้าทางด้านของธนวัฒน์แล้วก็จะบอกว่าธนวัฒน์ซังนั่งลง ข้าจะทำพิธีให้เดี๋ยวนี้อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จะหยิบดาบขึ้นมาวางไปที่ไหล่ธนวัฒน์ข้างซ้ายข้างขวา ข้าขอแต่งตั้งเจ้าเป็นช้างศึกผู้รับใช้ทีมชาติไทย และเป็นขวัญใจของพี่น้องชาวไทย จงยืนขึ้นเดี๋ยวนี้ช้างศึกธนวัฒน์แล้วลงสนามไปวาดลวดลายซะ อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> ขนลุก พูดถึงธนวัฒน์แล้วนะครับผมก็นึกถึงเบนจามินเจมส์ขึ้นมาทันทีครับช่วงนี้เนี่ยข่าวคราวเนี่ยเงียบหายไปเลยหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าตอนนี้เบนจามินเจมส์ยังสามารถที่จะเลือกเล่นให้ทีมชาติอื่นนอกเหนือจากทีมชาติไทยของเราได้หรือเปล่าคำตอบก็คือว่ายังสามารถทำได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวเองที่ผ่านมาก็ยังลงเล่นกับทีมชาติไทยแค่ชุดเล็กในชุด U23 ปีที่ผ่านมานั่นแหละนะครับส่วนทีมชาติชุดใหญ่เจ้าตัวยังไม่เคยลงเล่นให้กับทีมชาติใดเลยซึ่งตัวเขาเองนะครับก็ถือพาสปอร์ตอยู่3ใบก็คือของไทยของสิงคโปร์และก็ของอังกฤษ อนาคตการที่เจ้าตัวจะเลือกเล่นให้ทีมชาติอังกฤษที่เป็นบ้านเกิดของคุณพ่อเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีครับแต่ค่อนข้างที่จะน้อยมากครับเพราะว่าการที่จะติดทีมชาติอังกฤษได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยหรือว่าจะเลือกไปติดทีมชาติเวลส์อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนึง ส่วนทีมชาติสิงคโปร์ที่เจ้าตัวติดมาตั้งแต่ชุดเยาวชน และก็อาศัยอยู่มาตั้งแต่เด็กเนี่ยถามว่าจะมีโอกาสกลับไปติดได้อีกไหมคำตอบก็คือได้ครับ ถ้าหากว่าในอนาคตรัฐบาลสิงคโปร์มีการปรับปรุงเงื่อนไข หรือว่ามีข้อเปลี่ยนแปลงให้กับเบนจามินเจมส์เนี่ยเจ้าตัวก็อาจจะเลือกกลับไปติดทีมชาติสิงคโปร์ได้ แต่ในทางทฤษฎีมันง่ายครับ ในทางปฏิบัตินี่สิมันยากแน่นอน เบนจามินเจมส์ก็เคยถูกเรียกติดทีมชาติสิงคโปร์ชุดใหญ่ไปแล้วนะครับ แต่เป็นการเรียกไปซึมซับบรรยากาศ ยังไม่เคยถูกส่งลงสนาม ในนามทีมชาติสิงคโปร์ชุดใหญ่ในเกมอย่างเป็นทางการ ทีมชาติไทยกับเบนจามินเจมส์ก็เหมือนเป็นการมั่นไว้นะครับ ถ้าเราอยากจับจองเป็นเจ้าของจริงๆ ก็นู่นเลยครับผม ต้องให้โค้ชนิชิโนะวางดาบประทับบนบ่าเบนจามินเจมส์อีกคน <laughs> อย่างไรก็ตามครับ ในเกมที่ทีมชาติไทยจะอุ่นเครื่องพบกับทีมทาจิกิสถาน หรือแม้กระทั่งในเกมคัดบอลโลก 3 เกมที่เหลือ หลังจากที่ได้ฟังคำสัมภาษณ์ของโค้ชนิชิโนะนะครับ มีประโยคนึงที่โค้ชได้บอกว่า ธนวัฒน์เป็นนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง มี basic แน่น ผมรู้สึกมีความหวังที่ได้เขามาร่วมทีม หลังจากที่ฟังคำให้สัมภาษณ์ประโยคนี้นะครับ ก็รู้สึกได้ทันทีว่าโค้ชนิชิโนะต้องการที่อยากจะใช้ทางด้านของธนวัฒน์จริงๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะที่อายุเพียง 21 ปี แต่เรื่องประสบการณ์ เซนส์บอล ทักษะ และก็การอ่านเกมเนี่ย ผมว่าเขามีมุมมอง และก็มีประสบการณ์ที่เหนือกว่านักเตะไทยของเราแน่นอนครับ อายุ 21 ปีก็เคยถูกเรียกขึ้นสู่ทีมเลสเตอร์ ชุดใหญ่ก็เคยขึ้นไปแล้ว ได้มีรายชื่อในเกมพรีเมียร์ลีกมาแล้ว ติดทีมชาติฝรั่งเศสชุด U17 แล้วก็ชุด U19 ก็ติดมาแล้ว ชื่อชั้น โปรไฟล์ และดีกรีก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับเด็กคนนี้ และหลังจากที่โค้ชนิชิโนะได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับตัวเขาอย่างนี้ ก็เชื่อเหลือเกินครับว่านักเตะอายุ 21 ปีจากทีมเลสเตอร์คนนี้ ที่มีทั้งความนิ่ง จ่ายบอลได้อย่างแม่นยำ และก็เสียบอลยาก น่าจะตอบโจทย์ในการเลือกใช้งานสำหรับโค้ชนิชิโนะในการเลือกใช้มิดฟิลด์อย่างธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ในเกมคัดบอลโลกที่เหลือในครั้งนี้ หรือเจ้าตัวจะเป็นคนที่ลงมาทำหน้าที่แทนชนาธิปสงกระสิน อันนี้ก็มีความเป็นไปได้ครับ เพราะว่าทั้งสองคนมี skill ที่เหมือนกันก็คือ เสียบอลยาก แล้วก็จ่ายบอลได้อย่างแม่นยำ เรื่อง sense ของการเล่นฟุตบอล ผมว่าทั้งคู่น่าจะทำได้ดีไม่แพ้กันครับ แล้วท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร ก็แสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม และสำหรับคลิปนี้Nakhasia TV ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเอามาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ